ทั้งหมู่เหล่าชั้นภูมิลูกทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 เลยอย่านิ่งถ้านิ่งแล้วเดี๋ยวธาตุมันอั้นไม่ดี ไม่ต้องรีบร้อนใดค่อยๆไป อะไรๆก็ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไปด้วยกันเลยลูกทุกอย่างดับล้างไปเลย เนื้อหาดับล้างไปเลยลูก ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไปด้วยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างด้วย เดี๋ยวมันจะดับล้างกันไปนิโรธล้างกันไปเรียกว่าดับล้างกันไป แบบเปิดกว้างเต็มที่ด้วยนะ สิ่งที่ไม่มีขอบเขตจะทำมาเป็นคับแคบอยู่แค่นี้แค่นั้นอยู่ไม่ได้ ยิ่งคับแคบก็ยิ่งอึดอัดขัดเคือง แค่อะไรก็คาอยู่ตรงแค่ ดอกบัวบานทิ้งบานลูกไม่ใช่แค่บาน มันจึงค่อยเป็นหมากเป็นผล ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนี่แหละเรียกว่าทั้งดับและดับล้าง ทั้งตัดและตัดช่วย อย่าแค่นิ่งในนิ่งอย่าแค่เฉยในเฉย มันแค่ประโยชน์ตนแต่มันยังไม่ถึงประโยชน์สังสารวัฏเลย ประโยชน์สังสารวัฏต้องเลยนิ่งไปอีกลูกเลยอุเบกขาเลยเฉยไปอีกเลยนิ่งไปอีกสิ่งที่ไม่มีขอบเขต ไม่กันแบบไม่มีขอบเขต ให้เต็มที่ไว้ สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันก็ต้องเปิดยิ่งกว่าเปิดลูก ดำริเรื่อยๆ อะไรๆก็ไม่มีขอบเขตไปเลยสิ ไม่กันแบบไม่มีขอบเขตนั่นแหละไม่ก็คือไม่มีขอบเขตนั่นแหละ มองไปตรงไหนก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันโลก
Cả không cả không không.
มองไปตรงไหนก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วย
Nhìn đến chỗ nào thì cũng không cả không cả không không.
กัน เป็นแบบไม่มีขอบเข
Và theo cách không có giới hạn.
ต เดี๋ยวมันก็ไปดับล้าง ช่วยคลายช่วยหลุดช่วยไปเอง
Nó sẽ đi dập tắt rửa giúp, giải tỏa giúp, giải thoát giúp tự động.
อย่าไปแค่มองนิ่ง มองเฉย
Đừng chỉ có ngồi đấy nhìn tĩnh lặng.
นะมันจะแค่วิชาสะกดจิตมันจะไม่ดีเท่า
Nó vẫn đang còn là chuyên đề thôi miên tâm, không có lợi ích,
ไหร่ เดี๋ยวมันจะอั้น ลูกมันจะอั้น
vẫn còn nghẽn, nghẽn.
ไม่ใช่การสะกดมัน คลายทิ้งคลาย
Nó không phải là cái sự thôi miên, giải tỏa,
ไม่ใช่ โตมซองโตมไม่ใช่บานซองบานอันนี้มันบานทิ้ง
Nó không phải nụ duy trì nụ, nở duy trì nở, nó không phải là nở đi,
โตม บานทิ้งบาน
nở bỏ nở.
มันไม่ใช่นิ่งในนิ่ง ลูกไม่ใช่
Nó phải tĩnh lặng trong tĩnh lặng, nó phải thờ ơ trong thờ ơ.
เฉยในเฉย สิ่งที่ไม่มีขอบเข ต
Đúng là không có giới hạn.
มันจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอานั่น แหละ
Không lấy cả lấy cả không lấy.
จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่
Từ không cả không cả không không.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละ ลูกมันจะคลาย
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ออกคลายออก คลายออก
Nó giải tỏa ra, giải tỏa.
บานทิ้งบาน
Nở bỏ nở.
ถ้าไปทรงอยู่เนี่ย มันไม่บาน
Nếu mà đi duy trì thì nó không nở được.
ไม่มีขอบเขตทิ้งตัวไม่มี ขอบเขตเอง
Không có giới hạn, bỏ chính cái không có giới hạn.
ก็เหมือนกับบานทิ้งบานเองนั่นแหละลูก
Nó cũng là nở bỏ chính nở.
ไม่เลยนิ่งไปอีกเลย นิ่งเลยไม่นิ่งไป
Từ ngoài tĩnh lặng,
อีกเลย
từ ngoài tĩnh lặng không tĩnh lặng, từ ngoài thờ ơ không thờ ơ.
เฉยไม่เฉยไปอี ก ไม่มีขอบเขตทิ้งตัวไม่มีขอบเขตเอง
Không có giới hạn, bỏ chính cái không có giới hạn.
ไม่มีขอบเขตสละตัวไม่มี ขอบเขตเองลูกบานทิ้งบาน
Không có giới hạn, xả đi chính cái không có giới hạn. Nở bỏ nở.
จึงค่อยหลุดเป็นพ้นเป็น
Như thế thì giải thoát được, thoát được.
สภาวะไม่ติดสภาวะลักษณะไม่ติดลักษณะ
Trạng thái không dính mắc trạng
จิตไม่ติดจิต
đặc tính không dính mắc tâm không dính mắc tâm,
นิ่งไม่ติดนิ่ง เฉยไม่ติดเฉย
tĩnh lặng không dính mắc tĩnh lặng, thờ ơ không dính mắc thờ ơ,
สงบไม่ติดสงบไม่สงบก็ ไม่ติดในความไม่สงบเรียกว่า
bình an không bình an,
สภาวะไม่ติดสภาวะลูก
không dính mắc bình an, nó gọi là trạng thái xả ly trạng thái.
ไม่มีขอบเขตสละตัวไม่มี ขอบเขตเอ
Không có giới hạn, xả ly chính cái không có giới hạn.
ง ไม่มีขอบเขตทิ้งตัวไม่มีขอบเขตเอง
Không có giới hạn, bỏ chính cái không có giới hạn.
เรียกว่าบานทิ้งบาน
Nở bỏ nở.
บานหลุดจากความบานบาน พ้นจากความบาน
Nở giải thoát từ sự nở, nở thoát từ chính sự nở.
มันจึงค่อยเป็นหมากเป็นผล ก่อสังสวัฏนั่น
Thế thì mới thành đài thành quả
คืออะไรเล่า
cho luân hồi.
มันจะเป็นเนื้อหานิโรธนิพพานเรียก ว่าดับล้างว่าง
Nó sẽ là gốc rễ của niết bàn, chống
ล้างสังสวัฏ ไปด้วยกัน
dập tắt được
นั่นแหละผลที่มีต่อสังสวัฏนั่น คือการดับล้างว่าง
quả tới luân hồi
ล้างสังสวัฏ
là sự dập tắt và chống không của luân hồi,
คลายช่วยหลุดช่วย สังสวัฏนั่นแหละคือผล
là quả giúp giải thoát, đấy chính là quả.
ดำริไปด้วยทำไม ดำริเนี่ยมันจะจมปาก
Tác ý lên,
ลูกมันจะตกผลึก
nếu không tác ý thì nó sẽ ngập ngụa,
นิ่งก็จะคาตรง นิ่งเฉยก็
tĩnh lặng thì bước đầu vào chỗ tĩnh lặng, trống thì bước đầu vào chỗ trống,
จะคาตรงเฉยแล้ว มันจะไม่ออก มันจะไม่ออก
nó không ra.
อะไรๆก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัว ไม่เอาทุกสิ่งทุกอย่าง
Cái gì cái gì thì cũng không lấy, chính cái không lấy mọi thứ.
อะไรๆก็ไม่มัน ทั้งไม่ทั้ง
Cái gì cái gì thì cũng không cả không cả không không.
ไม่ไม่ อะไรๆก็ไม่แม้ กระทั่งตัวไม่เอง
Cái gì cái gì thì cũng không ngay cả chính cái không.
อะไรๆก็ไม่เอาแม้กระทั่ง ตัวไม่เอา
Cái gì cái gì thì cũng không lấy chính cái không lấy mọi thứ.
เองทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วยกันไปเอง
Sẽ trở thành là giải giúp giải thoát giúp nhau từ vậy.
นี่มันยิ่งกว่าเมตตาอีกมัน จบเป็น
Nó còn hơn cả tâm từ.
เปิดกว้างๆเอาไว้ ลูกดอกบัวก็ต้องบาน
Mở rộng rộng ra,
ออก
bông hoa sen cần phải nở.
สิ่งที่ไม่มีขอบเข ต
Mà không có giới hạn.
มันไม่ใช่ว่าตูมแค่ตูมบาน แค่บาน
Không phải chỉ lấy nụ giới hạn là nụ nở,
จิตแค่จิตสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ย
tâm giới hạn là tâm, nó không có
มัน นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอง
nó vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài,
มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
nó không lấy ngay cả chính cái không lấy,
มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว เอง
nó không liên quan ngay cả chính cái không liên quan.
นั่นแหละจึงเรียกว่าไม่คล้องไม่คาไม่ ติดไม่ขัด
Đấy gọi là không vướng, không mắc, không nghi, không chướng ngại.
เอาโอเคละไปเคลื่อนไหวปกกันเองเลยเนาะตรงนี้ก็แล้วกัน อะไรทุกสิ่งทุกอย่างนี่เอาโหสีแม้กระทั่งตัวโหสีเองนะทุกกรณีกรรมทุกแค่กรรมลูก
Việc mọi loại
ในโลกธาตุสังสารวัฏ ตั้งแต่เวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก
phạm giới có phạm vi
เขตแดนพิเศษแห่งการใช้ กรรมของทุกหมู่ทุกเหล่าชั้นภูมิลูก
bao gồm trong mọi tầng,
ทุกกรณีกรรมประเภทกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง
mọi loại việc, mọi trường hợp
อโหส
mọi.
ิ อโหสิ อโหสิ
อโหสิ